สวัสดีครับ <laughs> วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ Relaxing and Fishing Day มาแล้วครับ เลี้ยวเข้าไปแล้วครับ ใช่ปะวะ <laughs> วันนี้จะหลงไหมเนาะ อาทิตย์ที่แล้วผมขับรถมา มาที่ภูนาวิวนะครับ เอาแม่งหลง หลงเข้าไปไหนก็ไม่รู้ เออ เพราะว่ารอบรอบแรกที่ผมมาเนาะ ผมมากับโจคุกกิ้ง แล้วโจคุกกิ้งเป็นคนขับ <laughs> ผมไม่ได้ขับผมเลยไม่ค่อยจำทาง เลยพอมาอีกรอบหนึ่ง เอ้า หลง หลงเข้าไปวัดอะไรนะ วัดป่ามงป่าม่วงอะไรนู่น เออ วันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้จะหลงอีกหรือเปล่า เออ เราไปติดตามครับ วันนี้ก็มืดๆเนาะ บรรยากาศลมหนาวเริ่มมาเยือนแล้วครับ ในประเทศเชียงใหม่ก็เริ่มแล้ว มีลมวันนี้มีลม อืม หยังวะ แตกอีกหนึ่งครับผมไซส์สวยๆนะ เต็มปาก นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูพี่เขาทางนู้นครับ พอดีไม่ได้ใส่ safety หลุดไปกลางน้ำซะแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังเอาเบ็ดตกเบ็ดอยู่ <laughs> ชิงหลิวลอยน้ำไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันปลดปลาก่อน ไปนู่นแล้วครับ <laughs> ปลาฉลามกินชิงหลิว พี่เขาวิ่งไปนู่นแล้วครับ <laughs> น้าน้าเขาเล่นชิงหลิวอยู่ฝั่งฝั่งบ้านนู้นครับ พอดี ปลาใหญ่จัด เอาละครับ เอาละครับ ได้แล้วครับ ยังอยู่ น่าจะยังอยู่นะครับ ตอนนี้ลอยเทงเต้งอยู่ในน้ำ <laughs> ปลาเปิดไม่ตกแล้วครับ มาลุ้นกับพี่เขาดีกว่า อ้าว หลุดไปซะแล้ว โอ้โห เหมือนเดิมครับ พามาดูบรรยากาศ พี่ก็ได้ปลาไปแล้ว สองสามตัว มาดูน้ำพุดีกว่า ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มา แก้เหงาเล็กน้อย แล้วก็ จะพามารีวิวอะไรเดี๋ยวไปรอชมนะครับ ว่าผมทำนวัตกรรมมาใหม่อีกแล้ว <laughs> นี่ก็ดูวิวไปก่อน สวยงามเหมือนเดิม
มานี้อีไม่มีแรงอยู่
<laughs> ไซส์
กล้องปนิน
สี่ห้าเมตร นี่นะครับว่างๆระหว่างรอปลากินนะครับ <laughs> เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเห็นถ้วยๆไหมเออผมไปโม ไปโมเจ้าถ้วย ถาดไอตัวนี้มาเพื่อใส่เหยื่อ เฮ้ยใช้งานได้ นี่หลักการอยู่งี้ อืมเสียบเสียบ <laughs> เออเขาถ่า ดูดีดูดี ปลากำลังจะกินครับ ทุนมีตัวเล่นแล้วครับยึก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  พี่ๆเขาก็เริ่ม พี่ๆเขาก็เริ่ม เปิดน้ำมะตูมกันแล้วครับ
ตั้งแต่ประมาณปีสามเจ็ดสามแปดนู่นแล้วมั้ง เมื่อก่อนจะโดนเรียกว่าไอ้ไข่เค็ม พวกพวกเด็กช่างอะไรเงี้ยพวกเด็กช่างช่างที่อื่นแล้วพวกเขาจะเรียก เทคนิคสมุทรว่าไข่เค็ม อยู่ติดทะเลอยู่ติดอ่าว
ผมอุดสปขาสั้น
อืม
เรียนสมุทรปราการ เรียนจังหวัด
มาแล้วครับเขียวมรกตน้ำมะตูมนะครับไม่เห็นกาไม่เห็นอะไร <laughs> พี่เขาสวยเนาะพี่เนาะ
ใช่
คือมารอบแรกก็ติดใจเลยแล้วก็มาอีกเรื่อยๆใช่พี่
ใช่ใช่คนที่ทำวิดีโอ อ๋อ
นั่นแหละที่เอาไปลงรอบที่แล้ว สองคลิป
อือฮึ
ทำหนุกๆพี่
รู้จักร้านรูทล็อกเลเก้ที่อยู่ใน ตรงยุพราชไหม
อ๋อ
ตอนนี้เขามาอยู่ที่แม่ริม
แถวแถวโซอี้ป่ะ
ฮะ
แถวแถวนั้นมีมีโซอี้หรือเปล่ายุพราช
น่าจะใช่แถวๆนั้น
ถ่ายทำทีมงานน้ำมะตูม Fishing นะครับตอนนี้
ไปแล้วครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ว่างๆเดี๋ยวมาแจ๊บเรื่องใหม่ครับ
เอานี่ไหมนี่ ตกเล่น นี่
มีวัดขู่แล้ว
แต่จะชอบนิ่มๆเลย
นิ่ม เมื่อก่อนผมมาแรกๆนี่ไม่ได้ปลาเลยแข็งผม ผมตกสู่ปากกาแล้วมันได้อย่างนี้ไง
อืม
พอมาอยู่นี่แข็งๆไม่เอาเลย อันนี้ก็นิ่มใส
โอ้จอด
แรกๆมาแรกๆมาใส่ขนมปังโอ้โหที่ตกเข้าดีจังเลย
ไอ้ยี่สกใหญ่ๆมันอยู่ที่
ปล่อยมันโตสักหน่อยนะเออ
เล็กๆไม่ยอม ไซโล
แต่ว่าสนุกนะ
เราหนีมาตกปลาครับพักมาจังเลย
มันเข้ามาสอง
มัน ต้อง ต้อง
ว่าพี่
อย่าลืมตามไบโอให้กูนะ
ครับ
กูขี้กูขี้อย่างนี้ไม่ได้ มันจะล่วงไหม
โอ้ย
ไม่เป็นไรกูรอดนะ
เข้าเข้าแต่มือนี่โอ้เบ็ดเลย
มาจากในเมือง
อืม มอเตอร์ไซค์เลยนะ
ลูกน้องที่ร้าน อยากตกปลาไปให้มันอยู่ตอนนี้
ไปแล้วครับ
ก็ต้อง
ไปแล้วครับโอ้โห อีไงมีกองเชียร์ สายเชียร์
เริ่มนิ่มเริ่มนิ่ เงียบๆโพสโพส
มันไม้ตายหรือม้าตายวะเนี่ยมันทำแบบนี้ อืมอืม กินเหยื่ออยู่
มาไว
เออ ข้างๆเขานี่มันก็ดีขึ้นเลย
มาอยู่มาอยู่
ปวดแขน
เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเก็บราง งง เดี๋ยวเมียด่า
มีคนดูให้เหรอเพราะว่าปิดร้านมา
หมอปลาแฟนเขาดูอยู่เพราะว่า พอช่วงสักประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ย ร้านก็จะนิ่งๆแล้ว
เงียบเหรอ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็จะแบบ หนีออกมาตกปลา
เหมือนผมไง มีลูกค้ามาตกปลา ยึกยึก นี่ว่าเราใจเย็นเกินไปนะพี่
เนี่ย
โอ้โห
ง่ายมากเลย
ลงได้อยู่
สองเจ็ดเลยพี่
สองเจ็ด
แล้วกลางน้ำแล้วเนี่ย
ใกล้ๆ
เอาปลาใหญ่ เหมือนเรามาให้อาหารปลา
เออเหมือนให้อาหารปลา อืม จะเหยียบทันไหม
ได้
อื้อหือ ยังใหญ่ ดึงเขามั่งลูก ล้มไปเลย
เออ โอ้โห
อะไรวะนี่มันคือเอียงวะ เข้าหน้าอยู่ มาแล้ว แตกหนึ่ง
น้อยน้อยน้อยมากน้อยมากน้อยมาก นั่นอะไรอ่ะนะที่ตกก็ไม่ใช่ ยาวมันยาว
ต้อยเลย
เฮ้ย ไม่เอาดิ
ได้ได้ดึงมั้งแล้ว
ไซโลอย่างเขาสิเฮ้ย ปลาน้อยปลาน้อยเข้าแล้วปลาใหญ่จะมาใช่ไหมอ๋อ อืม นี่สวย
โอ้โหไซส์สวยเลยครับ วันนี้ต้องมอบรางวัลให้กับ สองเจ็ด <laughs> ไอเราเงียบกิ๊บเลย นี่เงียบจนหมาหลับเลย โดโด ชื่อโดโดเปล่า ไม่ใช่เหรอ ฝั่งนู้นมีตัวอีกครับ โอ้โห เยี่ยมเลย เราเงียบกิ๊บ ลมเย็นนะฮะวันนี้ วันนี้มีลมตั้งแต่เช้า เหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะมืดไวอันนี้มันกี่โมงเอง ห้าโมงหน่อยๆ ห้าโมงห้าสิบจะหกโมงครับเริ่มมืดแล้วเด้อ ตาเขียววันทวนหน้า นี่ครับ คณะเขาได้กันอีกแล้วนะครับผม เงียบกริบเลยครับ หรือว่าผมตกปลาไม่เป็น ใช่มั้ง ทำงานเลยลูก <laughs>
ขออนุญาตนะครับหนีก่อนนะครับ
ครับ นี่ นานากลับบ้านแล้วครับ
ตกถึงไอ้เรียกว่า ให้มันได้ใจถึงตรงนี้นะ
ในเมื่อปลาไม่กินของเราเราก็จะเดินเที่ยวนะ
อากาศดีต้องเดินเที่ยว
อืมเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ นี่มีไก่มากินอาหารด้วย อร่อยจนไก่อยากกิน วันนี้ลมเย็นมากนะครับ October น่าจะเข้าเริ่มเข้าหนาวแล้วนะเออ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ลมเย็นเลย ปลาไม่เงียบนะวันนี้วันนี้พี่ พี่ที่เข้ามานี่ก็ได้ กวาดไปประมาณ สามสี่โลเอาออกไปแล้วช่างออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ นำไปเป็น อาหารไปเป็นกับแกล้มนะ ส่วนผม ไม่ได้เอากลับ เพราะวันนี้ได้อยู่ประมาณสามสี่ตัว <laughs> ส่วนใหญ่เชียร์พี่ๆเขา นั่งเชียร์พี่ๆเขาตกปลา นี่ครับ จุดนี้เลยครับจุด
ทำคนยิงปลาเนี่ย
ต้อง แจ้งเขาเลยนะครับว่าจุดนี้เป็นจุด
ไม่ขายนะครับขอซื้อไม่
จุดหมานเลยนะครับ ต้นมะพร้าวแคระ
ขายเลยของถูกมาก แต่
พี่เขาได้ประมาณ
แต่ถ้าอยากได้
รวมๆวันนี้ได้ประมาณยี่สิบโลแล้วครับ <laughs>
ทำให้ดูเลยครับแต่ไม่ขาย
นี่จุดนี้เลยจุดนี้เลย
ซื้อ
ชี้จุดแล้วครับ นานาท่านไหนมามาจุดนี้เลยนะครับ
กินดีกินดีมาก
จุดนี้กินดีมาก
วัดเอาวัดเอา
อย่าลืมเอาสายหน้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าพันกิ่งสายไฟนี่ <laughs> เกี่ยมสายหน้ามาเยอะๆ ส่วนของผม มืดตึ๊บ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว <laughs> เออแต่ปลามันค่อนข้างช้ำ เพราะว่าเขาเพิ่งลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่มันแทงกันมา ดูดูช้ำชอกมากเลยปลา เหมือนมันแทงกันมา ไปออกรบมาเหรอลูก <laughs> อยู่กับน้าโชคนะครับ อันนี้ติดลมกันอยู่ หากินไหม ก็ไม่ค่อยกิน <laughs> ลมลื่นนะ อันนี้เลยวันนี้ลมเย็น สบายสบายครับ ถ้าเขาบอกว่าเหยื่อสุดท้ายนะครับ โอ้โหไปแล้ว อืม
อย่างน้อยก็ได้เยอะอยู่
<laughs> เขาสัญญากับเราไว้แล้วว่าเหยื่อสุดท้าย แล้วเขาก็ได้ปลาจริงๆด้วย อือหือ
แต่ไม่ได้เอากลับ
อือหือ
ไปซะแล้ว
ไปซะแล้ว ยอดเลยเสียงจิ้งหรีดเลไล ไส้เดือนไหมไส้เดือนยังเหลือนะ
เดี๋ยวก่อน เหนื่อย
<laughs> ว่าไงครับ ไม่ครับมานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ชื่อโดโด้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมเรียกไปละเรียกว่าโดโด้ ว่าไงครับลูก ฮะ อ๋อเอ้า กล้อง สวัสดีครับก่อนโดโด้ ฮะ นี่ บ่อตกปลานี่มีเพื่อนตลอดเวลานะครับ <laughs> น่ารัก นะครับ นาโชคผู้ ไม่ย่อท้อ ต่อ การตกปลาขอบคุณครับ
ต้องมีน้ำเติมพลัง
ต้องมีน้ำโอ้โหไอไอไอเขียวไอเขียวมรกต <laughs> ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ยิ่งนาน ยิ่งเปลือง <laughs> ปลาเปลืองก็ไม่ได้ลูกเนาะฮะ ปลาเปลืองก็ไม่ได้ เปลืองน้ำปานะอย่างเดียว ไปโดโด ไปตกปลา มาแล้วครับ โอ้โหมีปลาไซส์มากินอีกแล้วครับ โลครึ่ง รวมสวิง <laughs> โอ้
เดี๋ยวเราทำงาน
สายนี้เขาหมานจริงๆ นาโชคครับนาโชคจากสมุทรปราการ จะมาเหมาบ่อ วันนี้พี่วันหนาวแน่เอาปลาล้างบ่อแล้ว เนี่ยฮะ แลนด์มาร์คใหม่ ต้นมะพร้าวแคระ <laughs> อย่างหมาน ต้นมะพร้าวแคระวันนี้
ใครมานั่งนี่หมานทุกคนครับ
เออ ต้นมะพร้าวแม่งเอาเรื่องวะ น้าเปมก็ตาปามตาเขียวกลับบ้านไปแล้วครับ น้าเปมรอดู คลิปนี้เด้อ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วครับพี่น้อง มืดเลย มืดตื้อ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะ เดินทางกลับกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ มาคิดเงินกันนิดหน่อย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันรอบๆก่อนนะครับ และโชคก็กำลัง เก็บกระเป๋าอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะ มืดเลยช่วงนี้ โอ้โห มากัน ติดลมกันค่อนข้างดึกเลยครับ สามทุ่มกว่า ก็โอเค วันนี้ก็โชคก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครับเพราะว่า ได้ปลาออกแล้วก็กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผมก็ สนุกสนาน ตามประสา วันหยุดเนาะ Fishing and Relaxing ครับ กับ สวนอาหารภูนาวิวนะครับ ก็อาจจะมีให้ชมกันประมาณนี้เนาะ นี่นี่คือโรงครัวเขานะครับ ก็น่ารักน่ารัก ข้าวของอาหารอะไรเอ่ย เรียบร้อยสั่งได้เนาะ วันนี้ผมไม่ได้ทำการชั่งปลาออกแต่อย่างใดเนาะมาตกเอาสนุกสนุกครับ เพราะว่าหนึ่งตกไม่ค่อยได้ด้วย <laughs> ฝีมือไม่ถึง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ปลา เออ ตอนนี้นะโชคก็เก็บของ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะเปรมนะโชคนะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะนะที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนกับภูนาวิว สู่สัปดาห์ต่อไปนะครับ อาจจะกลับมา หรืออาจจะไป ในสถานที่ใหม่ๆ ก็ ติดตามรับชมรับฟังกันอีกรอบนึงนะครับ ว่าจะไปกันยังจุดหมายใดอีกนะครับ ในวัน Fishing and Relaxing Day สวัสดีครับ